กว่า 3 ชั่วโมง ส่วนที่จังหวัดพังงาฝนที่ตกหนักในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองพังงาทำให้โครงเหล็กป้ายงานวันแม่แห่งชาติที่จัดขึ้นหน้าศาลากลางหลังเก่าล้มทับรถยนต์ที่จอดอยู่เสียหาย2 คันแต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
เหตุอาคารพังถล่มที่เกิดขึ้นผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมเรียกร้องให้ผู้รับเหมาก่อสร้างเพิ่มความเข้มงวดในการก่อสร้างโดยเฉพาะอาคารที่มีความสูงตั้งแต่3ชั้นขึ้นไปต้องมีวิศวกรผู้ควบคุมงานก่อสร้างอยู่ในพื้นที่อย่างใกล้ชิดต่อเนื่องเพื่อป้องกันเหตุอาคารถล่มติดตามจากรายงานคุณนฤดีจันทรเกษมชัยค่ะ
เหตุอาคารก่อสร้างคอนโดมิเนียม 6 ชั้นถล่มที่จังหวัดปทุมธานี มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก สะท้อนถึงความเสี่ยงในการทำงานของคนงานก่อสร้าง อาจารย์ประจำสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรระบุว่า อาคารก่อสร้างที่เกิดเหตุถล่มเป็นการก่อสร้างด้วยระบบแผ่นพื้นคอนกรีตอัดแรงแบบไร้คาน
Step 9.
ซึ่งเป็น เทคโนโลยีที่ช่วยลดระยะเวลาในการก่อสร้าง
Concreting of slab.
แต่ ขณะที่คอนกรีตยังไม่ได้อายุ จึงมีความเสี่ยงสูงที่จะ
Step 11.
ถล่ม
Remove gets former.
หากมีการก่อสร้างข้ามขั้น
Step 12.
ตอน
Placing anchor head and
คือถ้ามีการข้ามขั้นตอน เช่น ถ้ายังไม่ได้ดึงสลิง แล้วสมมตินะฮะอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ทราบสาเหตุแน่ชัด แต่นี่พูดถึงเคสทั่วไปว่า ถ้ามีการข้ามขั้นตอนการก่อสร้าง การดึงสลิงลวดไม่ครบ หรือการยังไม่ดึงสลิงแล้วก็ไปทำค้ำยันให้พื้นชั้นนั้นเป็นชั้นฐาน เพื่อจะรองรับพื้นชั้นถัดไปอย่างเงี้ยก็อันตราย อย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างของการข้ามขั้นตอนการก่อสร้าง นะครับ หรือแม้กระทั่งว่าการค้ำยันที่ไม่ถูกวิธี การใช้ค้ำยันที่น้อยเกินไป นะครับ ปกติเนี่ยน้ำหนักของคอนกรีตที่เทเนี่ยมันมหาศาล ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ตอนที่คอนกรีตมันยังเป็นของเหลวอยู่เนี่ย มันต้องมีตัวค้ำยันไปรองรับน้ำหนัก ถ้าค้ำยันตัวนั้นไม่แข็งแรงพอ หรือว่าฐานก็คือพื้นชั้นล่างที่รองรับค้ำยันตัวนั้นเนี่ย ถ้ามันไม่แข็งแรงเนี่ย หรือมันอายุเร็วเกินไปเนี่ย อันตราย โครงสร้างอาจจะถล่มได้
Larger spans, reduced crane time,
งานก่อสร้างที่มี ความเสี่ยงสูงต่อผู้ใช้แรงงานจึงจำเป็นต้อง
and faster here to the Mango Walk building by strong force engineers
ทำงานภายใต้ การควบคุมของวิศวกรที่ได้รับใบอนุญาต โดยเฉพาะ วิศวกรผู้ควบคุมงานก่อสร้างเพื่อความปลอดภัย
for final elongation.
วิศวกรผู้งานก่อสร้างเนี่ยสำคัญมากจะต้องประจำ อยู่ที่สถานที่ก่อสร้างตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขั้นตอนที่สำคัญ เช่นการเทคอนกรีต เป็นการเพิ่มน้ำหนักให้กับโครงสร้างอย่างมาก จะต้องมีตัวค้ำยันที่รองรับอย่างสมบูรณ์ วิศวกรต้องตรวจสอบ และจะต้องไม่อนุมัติให้มีการเทใดๆทั้งสิ้น ถ้าเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ส่วนอาคารที่ก่อสร้างเสร็จแล้ว แม้จะมีความแข็งแรง แต่ยังมีความเสี่ยงที่จะถล่มลงมาได้ หากมีการ หรือแก้ไขอาคารกระทบต่อโครงสร้าง
หลังจากที่มีการก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ย มีการต่อเติมอาคารหรือเปล่า มีการแก้ไขอาคารไหมมีการตัดเสาทิ้งหรือไม่ มีการเจาะพื้นไหม คือถ้าเราไปยุ่งกับโครงสร้างถ้าเราทำให้โครงสร้างอ่อนแอเนี่ยก็อาจจะเป็นอันตรายได้ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยประชาชนเนี่ยก็ต้องสังเกต ว่าโครงสร้างที่ท่านอาศัยอยู่เนี่ยที่ท่านเข้าไปใช้อาศัยเรียบร้อยแล้วเนี่ย โอกาสที่จะถล่มเนี่ยมันน้อยแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ไม่มีโอกาสเสียเลย
เหตุอาคารก่อสร้างถล่มขณะเทคอนกรีตเคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งเช่นการก่อสร้างห้างสรรพสินค้าย่านนทบุรีเมื่อปี 2552 ที่มีแรงงานเสียชีวิต 3 คน เช่นเดียวกับการก่อสร้างอาคารเรียนมหาวิทยาลัยบูรพาถล่มเมื่อปี 2553 ซึ่งมีแรงงานเสียชีวิต 1 คน นฤดี จันทรเกษมชัย ไทย PBS รายงาน
พักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวต่างประเทศค่ะ